สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่าสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Solo Leveling Arise นะครับ เดี๋ยววันนี้เที่ยงแรกเปิดแล้วเดี๋ยวหมีต้องรีบลงไกด์ให้เสร็จเลย เหนื่อยวะ <laughs> เดือนนี้แม่งเกม top top เปิดแข่งรายวันครับ แล้วเขาจ้างหมีหมด เล่นไม่ไหวจริงๆนะ บอกจริงๆเลยโหขนาดว่ากูมีวิชานินจาแยกร่างนารูโตะแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ไหวเลย อ่า วันนี้ที่จะมาพูดก็คือ อาวุธครับผม อ่า เพื่อนๆอย่าลืมอัพตัว damage ก่อนนะ ไอพวกพัฒนาเนี่ย เอาตัว damage ให้หนักๆเลยครับ มันจะได้ลงดันผ่านง่ายๆนะ เอา attack เยอะๆ เอ้ย เอาเอาพลังป้องกันเยอะๆครับ เพราะฮาวังมันใช้ defense นะ อ่ะต่อไปในส่วนการทำอาวุธนะครับ ต้องทำอะไรไงบ้าง อ่ะเพื่อนๆเข้ามาที่ตัวละครก่อนเห็นไหมครับ เสร็จแล้วกดหนังสือตรงกลางเห็นไหมครับ ที่เป็นสองอันอะขาวกับดำ เสร็จแล้วกดผลิตอาวุธ Hunter เลยครับ โอ้โห จริงๆมันมีวิธีเข้าอย่างอื่นด้วย ซึ่งวิธีการที่จะทำอาวุธของตัวละครเนี่ย มันจะต้องใช้เป็นหินเขียวตามธาตุครับอันนี้เอออย่างอย่างพี่ฮาวังเนี่ยธาตุธาตุลมถูกไหม พี่มินนี่ธาตุแสง เอมม่านี่ธาตุไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องหาเจ้าใบเขียวตรงนี้ก่อนหินเขียวตรงนี้ก่อนหาจากไหนบ้างใช่ไหมครับ ถ้าเกิดจะเล่นแบบสายฟรีสายเติมน้อยต้องไปเล่นโซเอ่อสมรภูมิแห่งเวลาครับนี่ เปิดตอนเลเวลสามเก้าสามเก้าสี่สิบหรือเปล่าวะ ข้างบนเนี่ยครับ เข้าไปตีบอสให้ผ่านแค่นั้นเอง ต่อไปก็คือไปแลกเปลี่ยนตรงสินค้านะครับ สามารถกดแลก นี่ สามารถกดแลกเปลี่ยนกล่องได้เลยครับ ซึ่งวิธีวิธีหาหินเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตพูดก็คือ ย่อยอาวุธครับ ย่อยอาวุธ R แค่นั้นเอง ต่อไปก็คือใบแดงนะครับ พิมพ์เขียวสำหรับอาวุธ Hunter เพราะว่าต้องใช้สี่ใบนะครับ ก็สามารถเอาหินม่วงมาได้ วิธีหาหินขาว ให้ย่อยให้ย่อยอาวุธ R วิธีหาเอ่อ หินม่วง ให้ย่อยย่อยอาวุธ เอส อาร์ แค่นั้นเองครับ หินม่วงชื่อว่าโลหะแห่งพลังเวทนะครับ ส่วนหินขาวชื่อว่าร่องรอยมิตินะครับ ซึ่งหมีก็เรียบแลกเรียบร้อยไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตไปย่อยให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังงงอยู่นะ อ่ะเพื่อนๆกดที่คำว่าอาวุธครับ เสร็จแล้วกดคำว่าแยกส่วนเห็นไหมครับคำสั่งซ้ายซ้ายล่าง พอแยกส่วนเสร็จแล้วก็อ่ะเพื่อนๆกด เอส อาร์ เลยเห็นไหมครับ จะได้หินสีม่วง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาหินสีขาวต้องย่อย R เห็นไหมครับ แค่นั้นเอง ก็คือสรุปถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำแบบสายฟรีก็เปิดการใช้เยอะครับ แล้วก็ย่อยอาวุธม่วง แต่ว่าใบ Hunter จะมีวิธีหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ สามารถย่อยอาวุธแดงได้ แต่เพื่อนๆต้องดูดีๆนะ เห็นไหมย่อยอาวุธแดง จะได้ใบ Hunter คืนมาสองใบนะครับ อันนี้หมีย่อยไปอันหนึ่งแล้ว หมีย่อยไปอันหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้จาก quest อีกสองอันนะครับ อ้าวเลเวลมาแล้วฟับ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 นี่มูรามาสะจะร้อยแล้ว หลักๆวิธีหาก็แค่นี้ครับ อันอันอันนี้คือวิธีการหาในเกมนะอันนี้คือวิธีการหาในเกมนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตดูนิดนึงนะ แต่จำได้ว่ามีแค่นี้แหละ ใบ Hunter ก็คือจัดการอาวุธก็คือย่อยอาวุธ เอส เอส อาร์ นั่นเอง แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้เขาไม่ค่อยหาทำกันหรอก นอกจากว่าอันอันที่มันไม่ใช้จริงๆ เล่นสมรภูมิเหมือนเดิมเลยครับ มันจะ drop ทั้งไอ้นั่นอะซ้ายอันแรกกับอันที่สองนะครับ แล้วก็ไปแลกแค่นั้นเอง ต่อไปก็คือวิธีการเติมเงินครับ ถ้าเกิดเอาเร็วก็เติมเงินไปเลยครับ อาวุธอันนึงตกประมาณเจ็ดร้อยบาท มันจะมีแพ็คขาย อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปให้ดูนะครับ นี่มันคือแพ็คนี้ครับ นี่เห็นไหม ใช้เพชรฟ้าอยู่ที่ ห้าพัน ก็เอาสรุปเลยก็คือเลือกธาตุเลือกอะไรเสร็จก็เท่ากับว่าแลกอาวุธได้อันหนึ่ง แต่ว่ามันจะมีอันแรกอยู่นะหมีซื้อไปแล้ว สองพัน เอาซื้อไปแล้วมันหายไปแล้วอะ มันก่อนที่มันจะมาขายเนี่ย มันจะมีแพ็คแรกอยู่ครับ ถ้าหมีจำไม่ผิดนะ มันจะได้ ใบแดงสองแล้วก็เจ้าผลึกนี่สี่นะครับ เอาแล้วเพชรฟ้า ห้าพัน หายังไงก็เติมนี่เลยครับ เจ็ดร้อย บาทแค่นั้นเองนี่เห็นไหมเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะได้ ห้าพันสองร้อย ก็มาเติมตรงนี้เลย ก็คือเอาสรุปเลยนะ ถ้าเติมเงินก็คือเสียแค่ เจ็ดร้อย บาทประมาณนี้นะครับ แต่เพื่อนๆสามารถหาในเกมได้ แต่ถ้าเกิด รีบก็ควรจะทำไปเลยครับ มันก็สบาย อ่ะต่อไปนะครับ ตัวละครที่ควรทำนะสำหรับหมีนะ อันนี้หมีดูแล้วหมีคงทำให้พี่ฮาวัง ฮาวังดกซูเหตุผลเพราะว่าพี่ฮาวังตี damage แรงครับ คือทำไมเราควรต้อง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 ทำโฟกัสที่ Hunter ด้วยใช่ไหมเหตุผลเพราะว่า Hunter เนี่ยนอกจากที่เราจะไปเล่นด่านรองบางทีพระเอกมันจะเล่นเล่นเล่นแค่ด่านหลักครับด่านรองส่วนใหญ่ต้องเป็น Hunter ช่วยกันเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตัว Hunter มีผลกับการลงดันครับการหาของให้กับปาร์ตี้เราเนี่ยเห็นไหมหาประดับก็ Hunter เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ประดับนี่พระเอกมามาด้วย พระเอกมาด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนนี้นี่ mission lock อันเนี้ยต้องเอา Hunter สามตัว ส่วนใหญ่ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือ damage ไม่พอครับ หลักๆการผ่านดันนะแทบทุกดันเลยก็คือต้องทลายเกาะให้เร็วที่สุดพี่แบ็กยุนโฮก็จะยืนหนึ่งในเรื่องนี้ครับเอมม่าทลายเกาะเบากว่าเยอะนะแต่เดนมาเอมม่าจะดีตรงที่ เอ โอ อี ครับบางทีแบบออบอสเรียกกิกกี้สิบตัวอย่างเงี้ยเอมม่าก็ออกมา ก็เอาง่ายๆนะที่ที่หมีเล่นปาร์ตี้นี้คือเอมม่า เอ โอ อี เก่งที่สุดอ่าต่อไปก็ทำลายเกาะดีที่สุดแล้วก็ damage ดีที่สุดแต่ปัญหาจริงๆมันคือ damage ครับเพราะฉะนั้นเกิดเพื่อนๆจะทำนะหมีแนะนำให้ทำ damage เพราะว่าอันนี้จากที่หมี test เซอร์เบรัสเนี่ย ตั้งแต่ระดับสามระดับสี่ขึ้นไปนะส่วนใหญ่คือเลือดเยอะมากครับปัญหาคือ damage ไม่พอต่อให้คุณเล่นเมฟเลยรู้จังหวะเซอร์เบรัสกดหลบหมดเลยมีอยู่ช็อตหนึ่งหมีโดนตีไปแค่ทีเดียวหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับสี่อะนะเซอร์เบรัสอะ แต่คือไม่มีใครตายเลยครับเพราะว่าหมีหลบ perfect shot ทุกอันพลาดแค่ครั้งหนึ่งแต่ไม่ตายทีนี้ปัญหาก็คือว่า damage ไม่พอขาดอยู่สิบหลอดขนาดว่าเล่นแบบเป๊ะๆแล้วนะยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นหมีมองว่าเราควรทำอาวุธของฮวังครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีพี่แว่นชเวก็ทำชเวก็ได้ชเวมันจะดีอย่างหนึ่งคือ เราไม่ต้องมานั่งเสียตรงนี้ทำครับมันใช้อีเวนต์แรกได้เดี๋ยวมีภาพให้ดูครับนี่เห็นไหมชเวตอนนี้มีกิจกรรมเดินเดินหมากเลยครับอันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้หมีคงไม่ต้องพาไปเล่นเนาะ เอาเอาไหนๆก็ทำมาแล้วก็ให้สุดไปเลยแล้วกันนะครับ พี่ชเวตอนนี้เพื่อนๆสามารถนะครับพี่แว่นนะพี่ชเวนะเพื่อนๆมาเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้เลยแล้วก็ทำ quest ส่วนใหญ่คนที่ได้แหวนเนี่ยเกิดมาจากที่เขาเปิดตู้ชเวรัวๆครับเพราะว่าเวลาเปิดมันจะได้เออมันจะได้เต่านะครับพี่ชเวอยู่ที่นี่นะครับ นี่เปิดตู้นี้รัวๆเลยครับโอ้ยหมีก็ใกล้ได้แล้วนี่หว่าแต่มันไม่การันตีแต่โอกาสออกเยอะไงโอกาสออกเยอะโอกาสออกเยอะพูดไว้ก่อน เยอะ <laughs> เยอะเปล่าไม่รู้อะเขาเขียนโอกาสออกเยอะ มันก็เหมือนไอ rate ที่ใส่แหละแต่ว่าไอตรงนี้จะดีกว่าเพราะว่ามันมี rate ตัวเดียวไงโอกาสจะออกเยอะกว่าตู้ที่สองนะครับ ลืมลืมมันไปเถอะแต่ชเวได้มาตอนนี้หมีก็เฉยๆแล้วนะ หมีว่าฮาวางแรงกว่า ฮาวัง <laughs> มันแบบมันเปี้ยงทีสี่ห้าหมื่นอะ เนี่ยเพื่อนๆอยากได้แหวนประจำตัวของพี่ชวาแหวนของข้าก็เปิดรุ่นรัวๆเลยครับมันก็จะได้ quest เต่าก็เปิดไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงหมีก็เอาชวังแน่นอนเพราะหมีดูแล้วว่า damage สำคัญที่สุดแล้วผ่านไม่ผ่านนะนะ ดูดูอาวุธหน้าตาตัวละครดีๆนะครับเพราะทำพลาดไปนี้เพื่อนๆเจ็บแน่นอนนะครับมาเลยมัดสนับมือสัมผัสไร้เสียงเอาชวบโอ้โหขอบคุณมากเลยครับพี่ชวังบอกโลนซ่าท้าทวยเทพ ใส่เลยครับ เอาจริงๆนะ แม่งยังสู้ของม่วงอัพสองดาวสามดาวไม่ได้เลยแต่คืออย่างที่บอกตอนนี้มันคือหนึ่งดาวอะโหพลังหายไปหกร้อยเลยว่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำไงครับตีบวกแล้วก็รีบอัพขั้นให้เร็วที่สุดนะครับแต่อย่างที่บอกคือมันเป็นธาตุไม้ไอ้เป็นธาตุลมไงทีนี้มันอัพง่ายเพราะว่าหมีไม่ได้เล่นของไม่เล่นอาวุธธาตุลมเลย อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> เพิ่งไปไอ้นี่ครับเดี๋ยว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 แลกกิจกรรมแลกไปแล้วด้วยนี่หว่า บรรลัยแล้วพลังลดคือจริงๆถ้าเกิดไม่ทำก็มันมันก็ได้นะใช้ของม่วงแล้วก็เลื่อนขั้นห้าดาวก็เล่นได้ครับบนบนบวกแม่นบวกอะไรเยอะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอัพ ขั้นได้นะอัพเลเวลของ เอ เอ อาร์ เอ อาร์ ดีกว่าเยอะครับอันนี้เราพูดถึงสำหรับตอนช่วง late game นะยังไงใช้อาวุธของตัวละครก็ดีกว่า แต่ต้องปลดให้ได้ด้วย มีเผลอไปอัพพระเอกมาแล้ว เออ อันนี้แรกสักกี่อันมาเนี่ย <laughs> อันเดียวไม่น่าพอ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีค่อยมารีวิวตอนแบบทำแบบหนึ่งเลเวลร้อยให้ดูเลยดีกว่า จะได้รู้เลยว่าแม่งเจ๋งจริงกันป่ะเห็นป่ะ อัพแค่นี้ก็ขึ้นมาเจ็ดร้อยแล้ว เออโอ้โหมันต้องมานั่งอัพดาว เนี่ย อัพดาวเนี่ยเหนื่อยครับ เพราะว่าเพื่อนๆต้องไปทำซ้ำเอาเอาวุธซ้ำเนี่ยทำไปถึงห้าอัน ถามว่าดีไหมอ๋อเดี๋ยวมีด้วยนะห้าห้า โอ้มีว่าไม่ต้องหรอก stack มันไม่ได้เพิ่ม แต่ว่ามันเพิ่มแค่ปริมาณธาตุลม อย่างนี้ทำแค่หนึ่งดาวพอครับ ให้มันติดพอแล้ว ถ้าอย่างนี้ทำแค่หนึ่งดาวก็เทพแล้วได้แม่นสองพันแค่นี้จบแล้ว อืม อ่าเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำอาวุธ Hunter ก็อย่างที่หมีบอกครับ เพื่อนๆมี damage ตัวไหนก็เน้นตัวนั้นไปเลย พยายามทำให้มันเป็นเลเวลร้อยเลย แล้วก็อัพดาวเยอะๆเน้น damage ก่อนเชื่อหมีเกมนี้นะ ถ้าเกิดอยากผ่านดันไป ไปฟาร์มของทอง ห้าห้า นะครับ เพราะว่าเป็น end game ของตอนนี้นะครับ อ่าเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ หรือว่าใครอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับ Solo Leveling Arise ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ